มาดูกันเลยกรรไกรครัวรุ่นนี้ เหล็กจริงๆนะ สแตนเลสเยอรมันแท้ ตรงนี้เป็นตัวเปิดปิด ตัดกระดูกไก่ตัดปลาในบ้านไม่ต้องใช้มีดแล้ว ดิงดัง ดิงดัง รบกวนชั้นบนชั้นล่าง ดูสิตัดลวดเหล็กเส้นเล็ก ใบมีดยังสมบูรณ์ ไม่แหว่งไม่โค้ง ครัวสะอาดต้องมีกรรไกรครัว ใช้มีดสับไก่ไม่แม่น กระเด็นเปื้อนเต็มไปหมด ลองใช้กรรไกรตัดกระดูกไก่อัตโนมัติ ตัดเนื้อแยกกระดูก ประหยัดเวลาและแรง คมทนทาน ตัดเนื้อตัดผัก ตัดพริกตัดวัตถุดิบต่างๆ ใช้ง่ายมาก ปลอดภัยไม่ทำให้มือบาดเจ็บ ยังเปิดฝาขวดขูดเกล็ดปลาได้อีก เครื่องมือครัวสุดยอดอยู่ในมือ ทำอาหารอย่างประณีตไร้ปัญหา
แม่ยายตะลึงกับกรรไกรครัวที่บ้าน ไก่ทั้งตัวจัดการได้ในพริบตา เคาน์เตอร์ยังสะอาดเรียบร้อย ด้ามจับออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ติดตั้งสปริงในตัว เด้งกลับเอง ใช้ง่ายประหยัดแรง กรรไกรครัวธรรมดา เปิดปิดทำให้เมื่อยมือ สำคัญคือใช้ไม่นานก็เป็นสนิม ใบมีดทำจากสแตนเลส FK5 ล้างน้ำก็สะอาด ไม่ต้องกังวลเรื่องสนิม จัดการวัตถุดิบในครัวส่วนใหญ่ได้ ไม่ทำให้มือบาดเจ็บ ยังเปิดฝาขวดขูดเกล็ดปลาได้อีก ยังขายจากโรงงานโดยตรง ไม่มีคนกลาง ใช้แล้วพอใจค่อยเก็บไว้
ตั้งแต่ซื้อให้แม่ใช้ แม่ยังแนะนำให้เพื่อนบ้าน ผลคือเพื่อนบ้านเห็นแล้วบอกว่าสะดวกมาก พวกเขาก็อยากได้เหมือนกัน
เชื่อฉัน คุณต้องมีกรรไกรดีๆสักอัน เพื่อคนที่ไม่กล้าใช้มีดสับของ ทุกครั้งสับไม่ตรงจุดเดิม ต้องลองกรรไกรครัว ที่บ้านฉันใช้กรรไกรมากกว่ามีด จัดการกระดูกไก่เป็ดกระดูกปลา และอื่นๆ สะอาดถูกสุขอนามัย ไม่กระเด็นเปื้อนเต็มไปหมด ใบมีดคงทนทาน สปริงช่วยเพิ่มแรง ตัดไม่เมื่อยมือ ยังเปิดฝาขวดขูดเกล็ดปลาได้อีก ปลอดภัยไม่ทำมือบาดเจ็บ กรรไกรครัวนี้ทำให้ฉันตกใจ ตัดเนื้อแยกกระดูกไม่กระเด็นเปื้อน ใช้แล้วล้างง่ายไม่ต้องกังวลเรื่องสนิม จัดการวัตถุดิบในครัวส่วนใหญ่ได้ สำหรับคุณที่มือไม่แข็งแรง ออกแบบกันลื่นเด้งกลับอัตโนมัติ ตัดเนื้อแยกกระดูกง่ายขึ้น ไม่ต้องใช้เขียง กรรไกรนี้ให้คุณเอากลับบ้านใช้ 7 วัน พอใจค่อยเก็บไว้ ให้คุณซื้ออย่างสบายใจ ใช้ได้อย่างมั่นใจ คลิกดูรายละเอียด
สบายใจสั่งซื้อได้เลย เราทำชื่อเสียงนะรู้ไหม ถ้าคุณไม่พอใจคืนมาได้เลย คืนมาให้ฉันก็ได้ เพื่อทำสินค้าของเราให้ดีที่สุดใช่ไหม ไม่พอใจคืนมาได้เลย คุณไม่มีอะไรเสียหาย ตอนนี้คลิกด้านล่างดูรายละเอียดแล้วซื้อเลย